ไม่จะดูนะครับว่าพร้อมที่จะเรียกรถไอ้อบตมายังครับ
นเรนทรค่ะผู้ใหญ่
มันจะมีฉีดยาสองแบบนะครับ
ว้ายผู้ใหญ่ยาฉีดยาแบบไหนอะคะ
ฉีดยาแบบเข้าสะโพกกับฉีดยาใต้ผิวหนัง
หมา
ถ้าเวลาเราฉีดยาหมาเราจะดึงหนังขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจว่าฉีดยาแบบผู้ชายฉีดเข้าไป
เนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องคิดอะไรกับเจนนี่แน่เลยอ่ะ
ผ้ามันนิ่มมากเลยอ่ะ
เนาะผ้านิ่มมากเลยอ่ะ
ให้แน่นที่สุดครับ
ทำไมผ้ามันนิ่มผ้ามันทอด้วยอะไรอะคะ
มันจะเป็นสีขาว
มันเป็นเส้นใยที่เราทำเลียนแบบระหว่าง
เพราะเราหมดเอาไว้อะไรให้อีเจนเลยย่า
เนี่ย
เขาพูดว่าอะไรนะ
เราถามเรื่องผ้าว่าผ้ามันนุ่มมากเขาก็อธิบายว่าผ้ามันทำจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าอันนี้ผ้ามันเป็นใยที่เราคิดค้นขึ้นพิเศษครับเป็นแบบไหมผสมกับยานสังเคราะห์นะครับอันนี้ที่หมู่บ้านทอเองเหรอคะจ้างเขาทำครับ
มายาวมาก
ให้มันจบ
อ่ะต่อ อ๋อเหรอ
ที่เราไปเร็วผู้ใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกจะไปกินสเต็กสโตนกัน
นี่ไปบ้านพี่โอ๊คนี่ใช่ไหมที่ไปเจอน้องชายพี่โอ๊คก่อนปะ
ตอนแรกจะไปถ่ายที่ผาหินไปทำสเต็กกินบนหิน
อ๋อ ที่ไปย่างบนหิน
ทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลย
เป็นเรื่องของทีมงานเขาก็ไม่บอกเราว่ามีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงเขาก็จะจัดการกันเองแต่ว่าทีมงานมีปอนคนเดียวเพราะอีกาวยังจำไม่ได้เลยโดนเทก็เลยมาหาผู้ใหญ่ตอนแรกโทรไปหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่างแต่ว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเขาขอมาก็ใจดีเจียดเวลามาให้เราหน่อยอย่างงี้
แต่ว่าอันนี้เป็นวันที่สองของรูทใช่ไหม
ใช่
วันแรกไปหาน้องพี่โอ๊คหรือเปล่านี่ไงใช่ไหม
วันที่ไปที่พี่ค่าย
ไปหาน้องพี่โอ๊ค เขาเป็นไงบ้างเหรอพี่โอ๊คฮะ ฮะ อยู่บ้านอ่ะเนาะ
อยู่บ้านหยุ่มหยิม
หยุ่มหยิมหยุ่มหยิมหยุ่มหยิม
อยู่บ้านหยุ่มหยิมซึ่งที่ตอนสุดท้ายที่เจนนี่ไปนอนในห้องเก็บข้าวจำได้ปะ
ไม่ใช่หนูนอนตั้งแต่ไปเลยเพราะหนูรู้สึกไม่สบาย
เพราะว่ารออยู่
แล้วผู้ใหญ่ก็เห็นแล้วแต่ผู้ใหญ่ก็แซวเลยบอกว่ามึงกูใส่เสื้อขาวไงแล้วนอนอยู่ข้างกระสอบเหมือนกูเป็นกระสอบหนึ่งอะกระสอบข้าวอะกูนอนหันหลังแล้วแผ่นหลังกูกว้างไง พอนอนหันหลังปุ๊บ แผ่นหลังกว้างแล้วเหมือนกระสอบอันนึงเลยผู้ใหญ่ก็เลยแซว
ประมาณนั้นนะคะอันนี้เหมือนเป็นผู้ใหญ่คู่จิ้นของเจนนี่แล้วก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยผู้ชายอีกหนึ่งคนในชีวิตของเจนนี่ที่ผ่านเข้ามา
เฮ้ยขอบคุณผู้ใหญ่เอกชัยศรีวิชัยด้วยนะคะ
ผู้
หน้าของพี่เอกเนาะ
เหมือนเป็นซีรีส์แบบ comedy เกาหลีอะไรเงี้ยผู้ใหญ่วุ่นวายกับยัยตายแล้วผู้ใหญ่วุ่นวายกับยัยตายแล้ว
หัวหน้าหงหัวหน้าหงหัวหน้าหง
อันนี้หัวหน้าหงอันนี้หัวหน้า
ใช่อันนั้นโฮมทาวชาชาชาอันนี้ป่าช้าชาชาชา
ไอ ออกเบรกได้แล้ว
โอเคไปดิ
เอาหน้าหยุ่มหยิม
หยุ่มหยิมหยุ่มหยิม
เทย React ฉัน